พอดีมีนักวิ่งถามมานะครับว่าให้ช่วยเปรียบเทียบกับแตะอีลิทให้หน่อยเพราะว่าผมเพิ่งทำคลิป cheetar รุ่น S อันนี้ไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ สวัสดีครับ running notebook นะครับ ข้างหน้าของผมนี่ก็เป็นรองเท้าแตะวิ่งมาราธอนสองยี่ห้อนะครับ ก็คือ cheetar UltraRunning S นะครับ รุ่นหน้ากว้าง แล้วก็แตะ Elite รุ่น Challenge นะครับ ก็มาวางเปรียบเทียบกันชัดๆอย่างนี้เลยนะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าแตะ Elite Challenge เนี่ยจะใหญ่กว่านะครับ แต่มาดูเนี่ย cheetar นี่สูงกว่านะครับ ถ้าดูตามนี้ก็มีปริมาณยางที่เขาใส่มาในรองเท้าเนี่ยเยอะกว่านะครับ ของ cheetar เนี่ยมันก็จะเป็นรองเท้าที่มันขึ้นรูปมาเลยนะครับ ส่วนของแตะ Elite มันก็จะเป็นสายรัดแบบสามจุดคือสามารถจะสวมกระชับเข้ากับเท้าของคนเนี่ย ได้มากกว่านะครับ แล้วก็เข้ากับเท้าที่หลากหลายได้ดีกว่านะครับ ส่วน cheetar เนี่ยมันก็จะต้องมีการปรับจูนเพื่อให้เข้ากับเท้าของเราไม่ว่าการสวมถุงเท้าหรือไม่สวมถุงเท้า สวมถุงเท้าหนึ่งชั้นสองชั้น อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้ก็มาดูด้านข้างรองเท้านะครับ ก็จะเห็นว่า cheetar เนี่ยเป็นรองเท้าที่มี drop นะครับ ตามการออกแบบทรงของรองเท้าเขานะครับ ส่วนของแตะ Elite เนี่ยก็ไม่ใช่ zero drop แล้วนะครับ ก็จะมี drop นิดหนึ่งนะครับ ก็เรียกว่าปรับจูนมาให้ใกล้เคียงกับรองเท้าวิ่งณปัจจุบันก็เพิ่มประสิทธิภาพในการวิ่งนะครับ แล้วก็จะได้เห็นชั้นของรองเท้าด้วยนะครับ ของ cheetar เนี่ยจะเป็นแบบ two-tone นะครับ ก็คือมี ชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างนี้เอามาประกบกันนะครับ ส่วนของแตะ Elite เนี่ยก็จะเป็นชั้นเดียวนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็สามารถจะปรับ วัสดุของยางเนี่ยได้นะครับ ก็คือถ้าดูตามนี้เนี่ยส่วนล่างจะมีความแข็งแรงกว่านะครับ เพราะว่ามันจะต้องเอาไว้เสียดสีกับพื้นนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยก็สามารถจะทำให้มันนุ่มละมุนได้นะครับ ส่วนของแตะ Elite นะครับ มันก็จะเป็นชั้นเดียวนะครับ ก็ต้อง balance กันนะครับ ระหว่างความนุ่มละมุนแล้วก็ความแข็งแรงนะครับ ถ้ามองในความนุ่มเดียวกันนะครับ สมมุตินะครับ แต่อันนี้เนี่ยลองแตะดูเนี่ยของ cheetar เนี่ยนุ่มกว่านะครับ เพราะว่าเขาสามารถจะทำผิวสัมผัสด้านบนให้มันนุ่มกว่า แต่ Elite ถ้านุ่มไปกว่านี้มันก็จะส่งผล ทีนี้มาดูด้านล่างของ cheetar นะครับ cheetar เนี่ยด้านล่างเนี่ยของเขาก็จะแข็งกว่าด้านบนอยู่แล้วนะครับ ซึ่งพอจับดูเนี่ยก็จะแข็งกว่าของแตะ Elite ก็เหมือนที่บอกว่าแตะ Elite เนี่ยต้อง balance ระหว่างความแข็งแรง ของทั้งคู่นี้เลยนะครับ ทั้งความนุ่มกับความทนทานส่วนของ cheetar เนี่ยเขาสามารถจะแยกส่วนความแข็งแรงกับความนุ่มละมุนได้นะครับ และก็เป็นที่มา ของต้นทุนนะครับ กับการที่จะต้องมีรองเท้าสองชั้นแบบนี้ด้วยคุณสมบัติตามที่บอกไปนะครับ มันก็จะมีต้นทุนที่สูงกว่าแตะ Elite แน่นอนนะครับ รวมถึงรองเท้าแตะวิ่งมาราธอนชั้นเดียวยี่ห้ออื่นเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยของ cheetar ที่จะได้เปรียบก็คือการที่สามารถจะทำพื้นที่ทนทานได้นะครับ แต่ก็แลกมาด้วยต้นทุนที่สูงนะครับก็มาดูตรงส่วนการออกแบบ การรับกับอุ้งเท้าฝ่าเท้านะครับ ดูแล้วเนี่ยก็จะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ ของแตะ Elite เนี่ยมันก็เรียกว่ามีการรับอุ้งเท้าที่ดีนะครับ ส่วนของ cheetar เนี่ยข้อดีของเขาก็คือตรงนี้มันจะค่อนข้างจะงุ้มเว้าลงไปเยอะนะครับ แบบรับอุ้งเท้าทั้งอุ้งเท้าได้เลย อันนี้ก็เรียกว่าเป็นจุดเด่นของการออกแบบของ cheetar นะครับ ส่วนของแตะ Elite เนี่ยมันก็จะ มีลักษณะกว้างนะครับ ซึ่งมันก็จะดูมั่นคงนะครับ แล้วก็บวกกับชุดสายรัดเนี่ยที่สามารถจะใส่เข้ากับได้ทุกรองเท้าเนี่ย มันสามารถไปในทุกพื้นผิวได้อย่างมั่นคงนะครับ ส่วนของ cheetar ด้วยความที่เขามีความหนาและใหญ่เนี่ย ถ้าเกิดมันเข้าเท้าแล้วเนี่ย มันก็จะสามารถไปได้ทุกพื้นผิวเหมือนกันนะครับณตรงนี้เบื้องต้นก็ตามนี้นะครับ ข้อดีข้อเด่นแตกต่างกันไปนะครับ แต่เรื่องความสวยงามเนี่ยมันก็แยกกันไม่ออกนะครับ มันก็สวยกันคนละแบบ เดี๋ยวไปลองใส่เดินให้ชมทั้งสองแบบนี้สักหน่อยนะครับ Cheetar UltraRunning S แล้วก็แตะ Elite Challenge นะครับ แต่ความรู้สึกเนี่ยแตะ Elite Challenge มันจะดูกว้างๆนะครับ แบบ กว้างๆแบนราบมั่นคงประมาณนี้นะครับ ส่วนของ cheetar เนี่ยมันก็ จะดูเข้ารูปกับรองเท้านะครับ ก็ไปแบบกลมกลืนกับรองเท้านะครับ ทดลองวิ่งนะครับ คู่กันมันก็บอกได้เลยว่า เป็นความรู้สึกที่ไม่เหมือนกันนะครับ ของแตะ Elite เนี่ย นี่นะครับ มันจะดูแบบว่า แบนราบกว้างๆลงไปอย่างนี้นะครับ ซึ่งกับความรู้สึกเนี่ย วิ่งเทรลได้ดีนะครับ มันจะค่อนข้างงอได้น้อยนะครับ ถ้าเทียบกับของ cheetar นะครับ มันก็เลยน่าจะไปในพื้นผิวทุรกันดารเนี่ยได้ดีกว่านะครับ ส่วนนี้ก็จะโค้งมนไปตามกับรูปเท้านะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยมันก็สามารถใช้ใส่วิ่งได้ทั้งสองอย่างนี้เลยนะครับ ทั้งแตะ Elite แล้วก็ Cheetar UltraRunning S คู่นี้นะครับ ส่วนรายละเอียดเบื้องต้นเนี่ยก็ตามที่ผมได้บอกไปนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังคลิปนี้นะครับ ยังไงฝากติดตามช่อง running notebook ด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ